สวัสดีครับวันนี้ทรัพย์ฉายาจะมาเสนอบทเพลง ไว้อาลัย น้องมารวย น้องมารวยทรัพย์ฉายานี่ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความผูกพันกับทรัพย์ฉายามา ตั้ง15 ปี ซึ่ง นำเข้ามาจากต่างประเทศ ตั้งแต่ตัวเท่านิ้วโป้งเนี่ย ซึ่ง เราอยู่ด้วยกันมามีความผูกพันซึ่งกันและกันมาร่วมๆ15 ปี แล้วก็ สลดใจสุดคือ เช้านี้เขาได้จากทรัพย์ฉายาไปแล้ว ก็ เหลือเพียงแค่คลิปสุดท้าย เมื่อวันที่1 มกราคมปี 64 ที่ผ่านมาเนี้ย ก็ได้ถ่ายไป นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูคลิป ที่ ทรัพย์ฉายาได้ถ่ายไว้ก่อนที่เขาจะจากไปเมื่อเช้านี้ลองดูกันนะครับ ก็ มาฟังเพลงกัน เป็นเพลง ไว้อาลัย น้องมารวย วันที่4 เดือน 1 ปี 64ช่างสุดอาลัย เมื่อคนที่เรารักต้องจากไป จากไป ไม่มีวัน หวนคืน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข ตั้งแต่แบบอจวบจนถึงวันนี้ รวมกันเป็น15 ปี ไม่เคยห่างออกจากอกฉัน หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เธอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หากภพหน้า มี จริง ขอให้เธอกลับมาเกิดเป็นคน ฉันยังคิดถึงเธอ คิดถึงเธอ ทุกลมหายใจ วันที่4 เดือน 1 ปี64ช่างสุดอาลัย เมื่อคนที่เรารักต้องจากไป จากไป ไม่มีวันหวนคืน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข ตั้งแต่แบบเบาะจวบจนถึงวันนี้ รวมกันเป็น15 ปี ไม่เคยห่างออกจากอกฉัน หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เธอกลับมาเกิดเป็นคน หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เธอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ฉันยังคงคิดถึงเธอ คิดถึงเธอทุกลมหายใจ ฉันยังคิดถึงเธอ คิดถึงเธอ มารวยทรัพย์ฉายา โอเค สวัสดีครับ